ว้าว
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พาพี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้อีกแล้วครับแต่วันนี้จะพามาหาไผ่ตง หรือว่าไผ่พยักเนาะ
จ้า
ว่าจะเรียกไผ่ตง
หน่อไม้ไผ่ตงแต่มันหน่อใหญ่บ่าวเคนสาวติ๊กก็เลยเอิ้นหน่อไม้ไผ่ยักษ์
มันหน่อใหญ่
ใหญ่อยู่บ่รอบนี้
โอ้โห นี่แหละโตเพิ่นโอ้ยน้ำใสขนาด
โอ้คือลึกแท้บ่าวเคน
<laughs>
ปีสองปีเมื่อกี้ไม่ได้ลึกแบบนี้เด้
มันเซาะตะลิ่ง น้ำ
เคยพาพี่น้องมาตกปลากระทิงอยู่นี่ไม่ได้ลึกปานนี้
หน่อนึง
นี่หน่อเนื้อใหญ่แน่
หนึ่ง สอง สองหน่อ โอ้นี่ดู
ไผ่ตงต้องเอาใหญ่จ้ะ มันจึงได้เนื้อหลายๆ
หนึ่งสองสามเกิดใหม่
<laughs> หน่อดำ
โอ้ยหน่อน้อยๆเต็มเลย
ๆเด็กนอนจ้ะ ใหญ่แล้วปะ เอาจากหน่อสองหน่อนี่นะพอได้ไปต้มจืดกระดูกหมู
หาอ้อมๆก่อน
หาเมนูไปให้น้องอิ๋วทำกับข้าว ต้มจืด
เต็มเลย
เต็มเลยปะ
เต็มเลย
ใช่ไหม
นี่นี่นี่ นี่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  โอ้
ปลา
โอ้
เต็มเลย
เต็มเลยกำลังออก
ดำๆ ถ้าบทสังเกตดีๆก็บ่เห็นแต่นี่เลยพี่น้อง เด้
กำลังออกอีกนี่นี่นี่ก็มี
ชุมนี้เคยเอาคู่ปีเนาะ
เอาสักที
อยู่ของแม่น้องเจ้านายหรือเอ้ยสติ๊กอะไรจ้ะป้าตุ๋ม
เลาะอยู่ข้างบนก่อน
มีหอยเพื่อนเอา
พี่น้อง
ก่อนหน้า
เผื่อมีหน่อหลงเหลือ ใหญ่ๆ
มึงดูคุณมันเกิดกลางลำแบบนะกลางต้น ใหญ่ๆ
ที่นี่เลย บ่เห็น
อยากได้หน่อสูงๆไผ่อันนี้มันจะได้เนื้อหลายๆ
บ่เห็นจ้ะ
หาก็พี่น้องหาก็
หาก่อน หาก่อน
ป้าตุ่มตัดเอาก่อนหน้าสองสามหน่อ
เอาไปเกงนะ
บกี่มือนี่จ้ะ
ไปเกงก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดอง
เอ็ดหน่อไม้ดองก็เอาไว้นานบ่ได้เอ็ดไม้ดอง บุเกินเดือนก็ต้องกินจ้ะเพราะไผ่นี่มันบางเทื่อมันเปื่อย
เปื่อยเร็วเนาะ
มันเปื่อยเร็ว เนื้อมันอ่อน
เลาะ เลาะอ้อมสุมก่อน
ดู
โอ้นี่หน่อนี้ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ไหมบ่ ใช่ไหม คลิป พี่น้องที่ถามมาเป็นอย่างกินพี่น้องทางแฟนเพจส่วนมากคลิปหานี่หาอยู่หากินนี่
ให้ลูกสาวเฮ็ด
สิไปให้น้องอิ๋วเอ็ดเด้อพี่น้องเอ็ดแนวกินลงคลิปเพิ่นอยู่ในช่อง YouTube จ้ะพี่น้อง
แม่นเบิดเลย
พี่น้องว่าบอกเคนสติ๊กเนี่ยหาแล้วบอกเคยพาเอ็ดสู่กินเลยบางเมนูอะนะ บ่าวเคนสาวติ๊กหาแล้วก็สิไปให้ลูกเอ็ดให้กินเนาะบ่าวเคนเนาะ
ครับผม
ในช่อง YouTube ของน้องอิ๋ว พิมพ์ว่าน้องอิ๋วชนทิชาก็จะขึ้นจ้ะ นี่คือการจะพี่น้องหาแล้วแล้วก็คนที่ต้องไปทำกับข้าวก็คือน้องอิ๋ว ใช่เอาหน่อได้
เอาหน่อนี้แบบ หน่อนี้เป็นไงจ๊ะ
ใช่ นี่แม่นแม่นแม่นเอาหน่อนี้แหละ เอาหน่อนี้แหละเอาหน่อนี้ป้าเพราะไม่หน่อมันไม่สูงนี่เป็นสาวๆหน่อผมบอกนี่
เฮ้ยแหละ
นี่พี่น้อง
กำลังออกใหม่นี่เต็มหมดเลย
นี่ดิ นี่ดิ
นี่ดิ
นี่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 
กำลังออก
สาวๆหน่อ20หน่อ สุมเดียวนี่ดูดิดูดิเห็นแต่ไปเห็นบอกผู้ฮอดได้ดิ
โอ้แต่
บอกเคนใช้เสียมใช้มีด บอกเคนต้องถนัดมีดเนาะ
จ้า
ไปเข้าไป ปีที่แล้วพาพี่น้องปีนขึ้นไปตัดอยู่เทิงแบบผู้แต่พี่น้องจำได้บอกเคนปีนขึ้น
หน่อยอ่ะ
ปีนี้มันยังบ่มีหน่อข้างใน
เนี่ยรอบนี้แหละ
ชาวตึกว่ามันมีแล้วมันยังน้อยมันยังบ่สูง
รอบนี้แหละที่ได้ ชุดไอ้นั่นหลายอยู่ได้
เด้
ชุดน้อยๆ โอเคถนัดมีดเด้อพี่น้องหมดถนัดเสียม
ถ้าถามว่าเอาเสียมมาให้อย่างพี่น้องเอามาไว้
เขี่ย
คุดขันบันไดขึ้นคือทางขึ้นทางเมือเฮา
ดี
ดี
นี่
หน่อใหญ่ขนาดเลย
ใช้มีดตัดงาม
แม่นใช้เสียมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยบอกเคน
มุ่นเบาเคียนเล่งบ่ทึก แล้วแต่ผู้ถนัด
ไป เอาหน่อทางพุ่นบัดนี้มันใหญ่คือกันเอาจากสองหน่อพอจ้ะ ถ้าบอกเคนใช้เสียม หน่อไม้จะไม่เป็นแผลแบบนี้พี่น้อง
มันจะมุ่น
มันจะมุ่นอุ้ยปุ้ยเลย ซับเลี้ยงบาทแรกแผลนี้ พอเข่าเทื่อสองสิไปอีกทางนึง ตะเลิ่นไปทั่วเลย
บ่แม่น
บอแม่นบอแม่น อุ้ยสุ่มของเพิ่นเนาะบอกเคนผู้
ฝาก
พี่น้อง
ไปเลย
ผู้ บอกเคนซูมด้วยให้พี่น้องเห็นผู้หน่อบักใหญ่อ้อมเต็มเลยแต่อันนี้คือของเพิ่นเนาะอยู่อีกฟากคลอง
อีกฝั่งนึง คนละฝั่งกัน
สุ่มของเฮานี่ก็เยอะแยะ
ของเราพอได้กิน เพื่อนส่วนมากเพื่อนจะปลูกไว้ริมคลองพี่น้อง ดูดิ
กันตะลิ่งสุดนำ
ดูดิแม่นมัด อ๋อเพื่อน
เนาะดูดิ
ค่อนข้างสิไก่
<laughs>
ทำหาของเราต่อครับ
ของเราเฉพาะสุ่มของเรานี่ก็กินไล่ได้เนาะ แต่เพิ่นก็บ่ห่วงเด้อจ้ะเพิ่นบอกว่าอยากกินกับเอากินได้แต่เราบ่เคยเอาของเพิ่นหรอกจ้ะ ของเราก็เยอะแยะ
ก็หลายดู ดิ เอาเจ้าหน่อไหนสติ๊ก เอาหน่อฝั่งนี้บอก
เอาหน่อฝั่งนี้แหละหน่อเดี๋ยวบุสติว่าตอนที่มัน สูงๆเนี่ย ระหว่างหน่อนี้ กับ
หน่อนี่เหรอ หน่อนู้นใหญ่กว่า
หน่อนี้ บะ
หน่อไหนใหญ่กว่าพี่น้อง
เอา โหวตมาดู
หน่อนี้ใหญ่กว่า
หน่อนี้กับหน่อนี้
หน่อนี้ใหญ่กว่า
หน่อนี้ใหญ่กว่าเนาะ
จ้ะ
ถมไว้ถมไว้
ทำได้
แต่ว่าหน่อใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ
น้อย
เอาหน่อนี้เนาะ
จ้ะ เอาหน่อนี้ สองหน่อก็เหลือกินแล้ว
สองหน่อก็พอแล้ว กระดุดกระดิดอยู่นี่ บุ๊ด ว้าว ใหญ่มาก
ไผ่ตง
อ่ะ ถมไว้ พอ สองหน่อมา เอาถือออกมาพี่ มารวมกันพี่ อีกหน่อหนึ่ง เอาแค่สองหน่อก็พอแล้ว
เราต้มได้แกงแล้ว
เอาไปต้มจืดกระดูกหมู ส่วนเมนูตามไปกินกับช่องน้องอิ๋วด้วยจ้า เอา อันนี้
สองหน่อ
ไอ้สองหน่อ นี่ เอาที่ยังบ่ปอกเนาะ บ่าวเคน ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิแข็งเนาะ
มันสิแข็ง
เผื่อเฮาได้ไปทำเมนู
เตรียมกระสอบมานำ
มันสิแข็งก่อนจ้ะ เปลือกบาง ไผ่ชนิดนี้ค่ะ ปอกง่าย ลำต้นบ่มีหนาม แถวอีสานบ่ค่อยมีเด้บ่าวเคน ไผ่อันนี้ บ้านบ่าวเคนมีบ่ อ่างทอง ไผ่ตงนี่
จักเลยเห็นเพิ่นขาย
บ้านสาวติ๊กบ่มี บ้านสาวติ๊กมีแต่ไผ่ป่า
ที่เพิ่นขายในตลาดก็จะเป็นแบบนี้เลย สาวติ๊กเพิ่นขายแบบนี้เลย
แสดงว่า
เป็นแบบนี้เลย
แสดงว่าต้องมีที่ปลูกเนาะ
ต้องมี
หรือว่ารับซื้อมาแบบนั้น แถวภาคกลางส่วนมากก็สิเอามาจากภาคอื่นไว้ง่ายกะ เอามาขาย
สิเอาเมือเพาะไว้เมือปลูกบ้านเฮาอยู่ ขยายพันธุ์เพิ่นไว้
บัดบ่าวเคนสาวติ๊กสิเมืออยู่บ้านน่ะ ต้องเอาเมือเนาะ เมือปลูกไว้อยู่นาๆ เนาะ บ่าวเคนเนาะ
ขยายไว้ ไผ่หลายๆ อย่างเนาะ
ไผ่กิมซุง
ไผ่โป๊ะ
ไผ่โป๊ะ
ไผ่กระเจี๊ยบ
ไผ่เกียบ ไผ่ตง
ไผ่ตง
บ้านสาวติ๊กมีไผ่ป่า ไผ่สีสุกหรือว่าไผ่บ้าน ไผ่เสียงไพร ไผ่เลี้ยงน้อง บ้านสาวติ๊กมีค่ะ
ไผ่มีหลายชนิดมาก พี่น้องก็ว่า ไปภาคใต้ไผ่หลาย บ่าวเคนจักตอกขายออนไลน์เลย
<laughs> จักตอกขายออนไลน์
ออนไลน์เลย
ตอกนี่หันเท่าที่สาวติ๊กรู้นี่หันมันได้แค่ไผ่ชนิดเนี่ยที่มันเหนียวทนไผ่บ้าน
เนาะ แม่น ไผ่บ้าน
หรือไผ่สีสุกนี่แหละ
นี่แหละ
มันจะทน มันจะเหนียว เวลาเราเอาไปทำตอกไว้
ครับ
ตอกจักสานหรือว่าตอกไว้มัดนั่นมัดนี่เนาะ
มัดสอบข้าวมัดนู่นมัดนี่ฮะ
แม่น
มื้อนี้ โอ้ พี่น้องแนะนำมาได้
จักเป็นแน่ตอก
โอ้ย เขามีเครื่องมือแล้ว
อ๋อ เมื่อกี้นี่
ที่เพื่อนเอาใส่นะฮะ
เมือบ้านเมื่อกี้ไปหัดนำพ่อเฒ่าไหมเนี่ย
หัดอยู่ เสี่ยวคู่อัน
พ่อเอ็ดอันนั้นเนาะ เอ็ดแนวมัดอย่างนะ
แนวมัด
ไอ้หมวก
หมวก
บักนัด
หมวกบักนัด
นั่นแหละ บ่าวเคนก็ไปหัดนำพ่อ สาวติ๊กอยากให้บ่าวเคนเอ็ดเป็น บ่าวเคนจะได้จักตอกไว้ให้สาวติ๊กเวลามัดนั่นมัดนี่แบบนี้
ครับ พอจักได้อยู่ แต่แบบบ่งาม
เสี้ยว
เอาง่ายๆ มันเสี้ยว แต่เขาเพิ่นมีเครื่องมือได้ เครื่องมือนี่เป็นคือกบอันน้อย รูดปื๊ดรูดปื๊ดเลย
แนวจักตอกค่ะ
แม่น
เพราะว่ามันง่ายเนาะ บ้านเฮาค่ะ หน้าฤดูเกี่ยวข้าว เพิ่นต้องมีตอกไว้มัดข้าว
แม่น
บางบ้านก็ยังบ่ได้ใช้รถสีข้าวตามทุ่งนาโอ้ย
บ้านสาวติ๊กพู้นแหละส่วนมากบ่ค่อยได้ใช้รถสีปานใดเนาะ
ยังใช้รถปั่นอยู่เนาะ
รถปั่นอยู่
คือเฮาเกี่ยวแล้วก็มามัดเป็นมัดเป็นมัดนะพี่น้องแล้วเฮาก็เวลามีรถมารับสีข้าวเฮาก็สิเขาเอิ้นอะไรต้องมัดข้าว
ต้องมัดเข้า
แล้วก็มัดข้าวเนี่ยรู้สึกว่าถ้าจำบ่ผิดนะร้อยละ คิดเป็นเงินคือ100มัดข้าวเป็นเงินกี่บาท แต่บางเจ้าเพิ่นก็บ่เอาเป็นเงินได้เพิ่นเอาเป็นข้าวแบบนั้นก็แล้วแต่แบบนั้นนะ
พี่น้องแนะนำมา <laughs> พอได้รายได้เสริม
บ้านบ่าวเคนบ่จำเป็นเนาะรถสีรถเกี่ยวลงไปเลยแล้วก็
นี่เพราะว่าเป็นไฮ่ใหญ่
เนาะ
บ้านสาวติ๊กจะเป็นไฮ่น้อยเนาะ
ไฮ่น้อย
ไฮ่น้อย
ก็นิยมเกี่ยวแล้วเอามามัด แล้วค่อยเอาไปสีเป็นมัดๆให้รถสีข้าวอีกที
บ่ค่อยใช้รถเกี่ยวปานใดเนาะ
แม่นโอ้ยคันนา
ส่วนมากใช้คนเกี่ยว
ย่างสามก้าวคันนาย่างห้าก้าวคันนา <laughs> รถเกี่ยวส่ายหัวเลยแล้ว
ครับผมนี่เราก็ได้ของอยากของกินแล้วโอ้ยังหลายอยู่
ยังหลายยังหลาย
ใหญ่จะพาพี่น้องมาหาอีกอยู่ครับ
นั่นเลย
กอเดียนกินทุกปี จะมีกอทางในอีกโอ้แต่เราได้นี่แล้วเราก็บ่ต้องไปเนาะสาวติ๊กเนาะมันไกลเนาะ
แม่นจ้ะ มันไกล
ครับผม
บวกกับเฮาได้แหละพอแล้วจ้ะสองหน่อเอาอยู่
ครับ ได้พออยากพอกินได้ก็สิพากันเมือแล้วครับ
จ้า
เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไป